อ่าสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันกับผมอีกแล้วไอ้บ้าซ่ามุดฝืด <laughs> วันนี้ผมพา ไอ้ไอ้เหี้ยบกไอ้หวอมาด้วย ว่าแต่มันรูปอะไรวะเนี่ย นี่ค่าเข้ารูปนี้ อ้าว นั้น เรามาเลยรูปยังไม่มา ไอ้หยา จักกุย เอ้ย ผมจะทายทำพี่อะ ผมคายผมจะทายพี่ว่า อะไรดีวะ ผมจะทายพี่ว่า ห้องอะไรเอ่ยถ้าเรียกแล้วไม่ยอมเปิดประตู ห้องอะไรครับตอบมาสิครับ
ฮ่า คนมาอยู่
ผิดครับแต่แตนยอมหรือยัง
ยัง
ห้องน้ำไงถ้าคุณขี้อยู่ถ้ามีคนมาเรียกคุณจะเปิดเลย มามาคำถามนี้ ป่าอะไรเอ่ยเสียงดัง
ป่า จะมีสัตว์โมโหกัน
แต่แตน มีคนจัดปาร์ตี้ในป่าคำตอบนะครับ <laughs> งั้นมาคำถามที่สามกันเลย ทายว่าอะไรดี คุณชอบดูการ์ตูนอะไรมากสุดครับ
อืมบุม ดา
มันคือเรื่องอะไรมุมดาว
<laughs>
อ๋อไอ้เช้าเจอนะ โอ้ปัญญาอ่อนว่ะ <laughs> บอกได้เลยปัญญาอ่อนว่ะมึงเนี่ย
ทำไมมันจะมา
โอ้ไม่ต้องไปนั่นเอาภาพนี่แหละ คำถามต่อไปเอาอะไรดีวะ
เอาปื้มปื้ม
Water Bee แปลว่าอะไรครับ
แอะ
แปลว่าอะไรครับ
แอะ
ไม่ใช่แอะครับ
<laughs> แสะ
ไม่ใช่แหละครับ Water D Water Bee
บีเอะเท
ไม่ใช่ครับยอมหรือยังครับ
ยอมหรือยังล่ะ
น้ำผึ้งไง
เดี๋ยวเราจะกระเจ๊ะ
มาดูคำถามสุดท้ายกันเลยคำถามสุดท้ายของพาร์ทนี้ละ ของวิดีโอนี้ การ์ตูนอะไรปัญญาอ่อนที่สุดครับ ที่คุณเคยดูมา
อืม
ต่อมาโอ้ย
ไอเช้าเดือ
เอา ถ้าคุณคิดว่าชาวเดอร์ปัญญาอ่อนสุดแล้วทำไมคุณชอบดูชาวเดอร์โอ้ยฉันก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดสับตะไคร้หรือกดถูกใจหรือเขียนคำอธิบายลงใต้คลิปมาก็ได้นะครับมือลากันไปก่อนนะครับ เออลินบันกัน ไปแล้วนะครับ